นี่ น้องนนท์นี่ขับรถแมคโครด้วยขับรถ อ่า รถดำด้วยนะครับผมเนื่องจากอาจารย์โอนี่ อ่าไปเอาเจ้าพายุครับไปเอาแมคโครอีกหนึ่งคันนะครับผมที่เอาไปยกอ้อยนะ น้องนนท์ก็เลยได้อาสามาขับเองครับ อาสาขับรถแมคโครครับ น่าจะได้อยู่คนเดียวหรือเปล่าหรือว่าอยู่กับอ่าเล็กสจวต นี่ครับน้องขยันอยู่แล้ว ดูดูดู นี่โกยขึ้นไป อื้อ ยังไม่เข้ามือยังไม่เข้ามือ นี่ครับ ก่อนจะไปนี่ตักเอาไว้ก่อน เฮ้ย <laughs> นี่ครับน้องนนท์โชว์ให้ดู นี่เขาบอกว่าขับรถแมคโครอย่างนี้นะอย่างนี้นะ พูดเล่นครับ ไปครับ ไปเทอยู่ในหมู่บ้านครับนี่ โอ้ดับแล้วเมื่อกี้ก็กว่าจะสตาร์ทติดนี่ต้องโทรถามเขาก่อนนะวิธีการสตาร์ทยังไง พอดีว่าเหมือนไดมันไม่ทำงานนะครับผม คนเดียวสองตำแหน่ง <laughs> กระโดดขึ้นรถแมคโครกระโดดขึ้นรถหกล้อดำครับน้องนนท์ครับ ไปแล้ว เจ้าม้าขาว วิ่งอยู่คันเดียว วิ่งอยู่คันเดียวแล้วก็ ขับอยู่คนเดียว <laughs> ชอบมากครับน้องนนท์ ไปแล้วไม่รู้รถร่วมไปไหนนะได้มาวิ่งอยู่คันเดียวครับ ฝุ่นตลบอบอวน นี่นะครับ ขับแทนอาจารย์โอไม่รู้ว่าอาจารย์โอนี่จะมาตอนไหนนะพี่น้องนะ ไปแล้วเจ้าม้าขาว ทางออกนี่จะยากนิดหน่อยครับ มีรถอยู่คันเดียวพี่น้อง รถร่วมหาย เหลือเจ้าม้าขาวแล้วคันเดียวครับม้าขาวสุดหล่อ โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้อง ทางออกนี่ก็พอดีก็รถเลยครับแคบ พลาดมานี่กระจกครับ ไปแล้วบึบบึบบึบโอ้โหทำปั๊มมานี่เสียงแบบเดินหอบนี่สุดยอดเลย อ่ะบึบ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  ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนุ่น วัว อู้ อู้ จ้า น้องนนท์นี่บอกโอ้เหนื่อยเลยพี่ ไปครับเดี๋ยวเราจะตามน้องนนท์ไปนะว่าไปเทอยู่ที่ไหนนะครับผม ก็เนื่องจากวิ่งอยู่คันเดียวหน้ารถร่วมน่าจะไปวิ่งมีงานครับ รถร่วม ไปเดี๋ยวเราจะไปดูที่เทตามน้องนนท์ไปเลยครับ น้องนนท์นี่ก็จะออก ช้าหน่อยเพราะทางมันแคบเนาะพี่น้องเนาะ พอดีเมื่อวานนี้ผมลองนั่งกับน้องนนท์น่ะ มัน เสียดต้นยางแค่นิดเดียวเองครับ นิดเดียวจริงๆนะ นี่เนี่ยต้องคันคานออกค่อยๆคานออกนะพี่น้อง นี่ไหมทางแคบไหม มันพอดีก็กระจกน้องนนท์เลยอะ ทุกคน ดูอะ ต้องคานออกไปเรื่อยๆครับต้องระวังครับ น้องนนท์บอกไม่เป็นไรพี่ผมชินแล้ว เนื่องจากสอบถามวานนี้นะ <laughs> เออผมชินแล้วพี่ โอ้ อยู่กับพี่เล็กสจวตเดี๋ยวไปหาไปดูที่เทครับไม่รู้ว่าไปเทตรงไหนนะพี่น้อง น่าจะไม่ได้ไปเทที่ผมไปถ่ายมาวานนี้นะ เห็นน้องนนท์ว่าครับ ก็เลยตามไปดูที่เทหน่อย คันเดียวครับวิ่งคันเดียวครับโดดเดียวเดียวดายครับเจ้ามาขาววันนี้ <laughs> โอ้ตุ๊กตามิชลินนี่ห่วงนอนเป็นหนึ่งตัวครับสองตัวนี่กำลังเอน <laughs> เนื่องจากถูกต้นไม้นะพี่น้อง <laughs> บับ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  ทำปั๊มมาใหม่นี่แรงจริงน้องนนท์ เดี๋ยวตามไปดูที่เทครับ ไปแล้ว เห็นน้องนนท์ว่าวันที่เก้านี้ต้องไปอ่าศูนย์อีซูซุนะครับเห็นน้องนนท์พูดเมื่อวานนี้นะ เนื่องจากเขา เชิญไปอันนี้อ้าวรถใครนี่ รถใคร เอารถเสียเนตรด้วยว่ะ อ้าวเสียเนตรไม่ได้ขับดิ ใครขับอย่า โทรไปหาเสียเนตรเสียเนตรบอกอยู่ อยู่ไหนนะอยู่โรงพักครับ ไปเคลียร์เรื่องไอ้ ที่รถคอกยางระเบิดนะพี่น้องนะ เดี๋ยวตามน้องนนท์ครับว่าไปเทที่ไหนนะ ตามไปดูที่เทครับ ไปไปหลุมเยอะด้วยนะ พี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้าม้าขาวอยู่คนเดียว ขับน้องนนท์นี่ครอบครองคนเดียวครับ <laughs> ก็ ขับแมคโครด้วยก็ขับ เจ้าม้าขาวด้วย น้องนนท์บอกไอ้ผมสบายอยู่แล้วครับพี่ <laughs> โอ้สี่แยกครับอันตรายครับต้องระวังครับ เจ้าม้าขาวนี่เคยเกิดเหตุมาแล้วนะ จนรถพ่วง พ่วงข้าง เออ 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 ไม่รู้ว่าเทตรงไหนนะพี่น้องนะ เทในหมู่บ้านครับกินหมูครับน้องนนท์นี่หมูไหม <laughs> กินหมูไหมนี่ เทตรงไหนอ่ะ ฮะน้องนนท์เทตรงนี้เหรอ ฮะ อ๋อ เทตรงนี้ อืมถอยเข้าไปเทข้างในเหรอ ใช่ไหม โอ้ทีมงานไหนนี่มาเทนี่ อ๋อพี่เล็กอยู่นี่ดินี่ มี เดี๋ยวเดี๋ยวครับผมหาที่จอดรถก่อน โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ